สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ไรฟ์มิวเซียมหรือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแห่งอัมสเตอร์ดัมในประเทศเนเธอร์แลนด์ได้จัดแสดงถุงยางอนามัยหายากจากในช่วงทศวรรษ 1830 หรือราว 200 ปี ซึ่งเป็นช่วงที่ถุงยางอนามัยชนิดนี้ถูกผลิตขึ้นคาดว่าทำจากไส้ติ่งของแกะ ซึ่งถุงยางชิ้นดังกล่าวเป็นภาพพิมพ์ที่มีลวดลายแนวอีโรติกของแม่ชีและบาทหลวง 3 คนในท่าทางสุดยั่วยวนซึ่งผลงานดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าการพิมพ์ภาพมีการประยุกต์ใช้งานมากมายและยังให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเรื่องเพศและการค้าประเวณีในศตวรรษที่ 19 โดยลายพิมพ์บนถุงยางอนามัยแสดงให้เห็นว่าแม่ชีกำลังยกกระโปรงขึ้นและชี้ไปที่บาทหลวง 3 คนซึ่งอวัยวะเพศของพวกเขานั้นยังปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนอีกด้วย นอกจากนี้ทางพิพิธภัณฑ์ยังได้ระบุว่าถุงยางอนามัยนี้มีมาจากยุคที่การมีเพศสัมพันธ์นั้นเต็มไปด้วยความกลัวการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะโรคซิฟิลิสโดยชิ้นนี้เป็นตัวอย่างแรกในคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์ที่มีภาพพิมพ์บนถุงยางอนามัยอย่างไรก็ตามพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนเธอร์แลนด์เป็นสถานที่ที่รวบรวมผลงานศิลปินระดับโลกเอาไว้มากมายที่ต่อให้เดินถึง 2 วันก็ไม่สามารถรับชมผลงานได้ทั้งหมดและด้วยจำนวนคอลเลกชันที่มีจำนวนมากบวกกับประวัติศาสตร์อันยาวนานยังทำให้สถานที่นี้กลายเป็น museum ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของเนเธอร์แลนด์และใหญ่ที่สุดในประเทศโดยใน1ปีมีผู้มาเยี่ยมเยียนจากทั่วโลกกว่า 2 ล้านคนด้วยกัน